ย้อนกลับไปเมื่อวันที่หกมิถุนา
อืมหกมิถุนา
หกมิถุนาก็คือเมื่อวาน
ถูกค่ะ เมื่อวานไงเพราะวันนี้เจ็ดค่ะพรุ่งนี้แปดอืม
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวาน ตำรวจทางหลวงยุคผู้การจรูญเกียรติ
<laughs> งง เออ
สนธิกำลัง กับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ประจวบอืม
ไปซุ่มโปงจับน้ำมันเถื่อนเรื่องของเรื่อง
อืม
ไปได้กลิ่นน้ำมันเถื่อนจากสายลับ
ใช่มีคนแจ้งเบาะแส
จึงแตะมือกันแล้วไปซุ่มโป่งแถวถนนเพชรเกษมช่วงตำบล เกาะหลักอำเภอเมือง
ใช่ค่ะกมที่สามศูนย์แปดขาเข้าอืม
ผลการซุ่มโป่ง
เจอเลย
ไปเจอรถบรรทุก
ตามเบาะแสแจ้ง
ทะเบียนจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
ขอตรวจค้นเจอดีเซลเถื่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตร
อืม
จากใต้จะเข้ากรุงเทพจะจะกระจายส่งตามปั๊มในเขตกทมและ
ไปส่งตามปั๊ม ปริมณฑล
ปริมณฑล
ใช่ค่ะ
โอเค
อืม
ระหว่างที่เข้าจับกุมอยู่นั้นปรากฏว่ามีโทรศัพท์สายด่วน
สายด่วนลึกลับโทรเข้ามา
จากระดับบิ๊กกรมสรรพสามิต
ใน ใช่เขาบอกเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกรมสรรพสามิตโทรมาพยายามเจรจาต่อรองว่าพรรคพวกกัน
โทรไปที่เจ้าหน้าที่สรรพสามิต
อืม สรรพสามิตประจวบอ่ะ
จังหวัดประจวบ
ใช่ค่ะ
ไอ้น้อง
ปล่อยเหอะ
พวกกัน
พรรคพวกพี่เอง
โอเค
อืมแต่
ผู้การจรูญจรูญเกียรติควันออกหูจะเอาเรื่องจะเอาเรื่องถึงบิ๊ก
ไม่ยอมปล่อยและจะเอาเรื่องคนที่โทรสายเข้ามาด้วย
ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
เราก็จะต่อสายไปที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงช่วงนี้ผู้การเต่าโหยงานเยอะนะ จับสวยจับน้ำมันเดี๋ยวรอบหน้าจะจับอะไรอีกเนี่ยอืม จับทุกเรื่องที่มันทุจริตอืม
จะเรียกจะเรียกแกว่าผู้การเต่าก็เกรงใจเกรงใจ
ค่ะ
จะตีเสมอมากไปเรียกผู้การจรูญเกียรติแล้วกัน
อ่ะผู้การจรูญเกียรติเห็นพาดหัวเขาพาดแบบนี้ค่ะท่านผู้การคะ
โอเคสักครู่หนึ่ง
ท่านผู้การจรูญเกียรติคะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งอยากรู้จังระดับบิ๊กที่โทรเข้ามา
อืม เป็นใคร
มาขอมาเคลียร์ไอ้น้ำมันดีเซลเถื่อนมันใคร
ไปกันที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเลยนะคะรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้การฮะ
ท่านผู้การคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ฟันธงบิ๊กสรรพสามิตที่โทรมาขอโทรมาเคลียร์เรื่องไอ้ดีเซลเถื่อนล็อตนั้นที่ประจวบ
คือใคร
ใครครับระดับไหนครับ
บิ๊กขนาดไหนคะบิ๊กจริงไหมคะ
อย่าอย่าเพิ่งฟันธงได้ไหมเอาเป็นว่าเป็นบิ๊กในสรรพสามิตเดียวกัน
บิ๊กจริงๆใช่ไหมบิ๊กจริงๆนะอืม
ครับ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 
อืม
ก็น่าเชื่อว่าอย่างนั้นน่าเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
น่าเชื่อ
มันมีการจับตั้งแต่ การยึดตรวจสอบมาตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
ครับ
ก็ได้รับการติดต่อจากผู้ใต้บัญชาเนี่ย เกือบจะเที่ยงคืนแล้วก็ก็
ครับ ครับ
มีการ ประมาณว่าก็มีขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ครับครับ
ประมาณนั้นนะครับก็ปฏิเสธไป
ที่โทรมา ที่โทรมา ที่โทรมานั้นน่ะนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตประจำจังหวัดประจวบที่ร่วมจับกุมกับตำรวจทางหลวงถูกต้องนะฮะ
เราเราเราเชื่อว่านะครับทีแรกเนี่ยการตรวจสอบของ น้ำมันเถื่อนตัวนี้นะครับ พบว่า พบว่า น่าจะเป็นน้ำมันที่ ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
อืมน้ำมันเถื่อน
เราก็ได้ยึด นะครับยึดยึดไปแล้วก็ประสานสรรพสามิต
ครับ
เบื้องเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นเนี้ยนะครับเบื้องต้นเนี้ย อ่าอ่า คนคนขับเนี่ยให้การรับสารภาพว่าเป็นน้ำมันเถื่อน
ครับ
นะครับ
อืม รับสารภาพ
แล้วก็ใบที่ส่งเสริมอะไรเนี่ยมันมัน มัน เอาเราตรวจสอบแล้วเนี่ยมันขาดอยู่หลายใบแล้วก็ไม่มีการลงรายละเอียดอะไรมันก็ทำให้เกิดพิรุธแล้วก็แล้วก็กับคำรับสารภาพด้วยก็เชื่อว่า นั้นก็เลยศาลสรรพสามิตมาช่วย ตรวจสอบเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการ สอบสวนดำเนินคดีของสรรพสามิตเรื่องน้ำมันเถื่อนเนี่ยครับ
อืม
โอ้แสดงว่าแสดงว่าจับกุมตอนแรกตำรวจทางหลวงเป็นคนจับ
ก็เป็นคนยึดเองเป็นคนยึดเองเป็นคนตรวจสอบ
เมื่อจับเมื่อยึดได้ก็ไปเรียกสรรพสามิตจังหวัดประจวบมาร่วมตรวจสอบในเวลาต่อมาถูกไหมฮะ
สภามิตร
ครับผม
ทีนี้ทีนี้ต่อมาของต่อมาใกล้ๆเที่ยงคืนของวันที่จับกลุ่มผู้บังคับบัญชา
มีสายด่วนอืม
ผู้บังคับบัญชา
ของสรรพสามิต
ก็ฮอตไลน์เข้ามาที่เจ้าที่สรรพสามิตจังหวัดประจวบเฮ้ย ขอนะอะไรประมาณนั้นถูกต้องนะฮะ
คือน่าจะพูดคุยกันจะนานแล้วล่ะครับแล้วก็บทสรุปก็คือ โทรมาหาผมผมก็
อ้าว
ก็ปฏิเสธไป
โทรมาหาผู้การด้วยเหรอ
ไม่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 ตำรวจทางหลวงอะโทรมาประสานมา
อ๋อลูกน้อง
อ๋อลูกน้อง ตำรวจทางหลวงโทรโทรมาประสานว่ามีเคส
ลูกน้องรายงานผู้การว่ามันมีกรณีอย่างนี้มีการขอการว่างั้นเถอะ
เออมีเคสนี้
เออเออ
ครับ
เออแล้วลูกน้องได้รายงานผู้การไหมครับว่าไอ้ที่โทรมาขอเนี่ยใคร
อ่าอย่าเพิ่งไปไประบุนะครับแต่
เอางี้เอางี้เอางี้เขาบอกใช่ไหมครับผู้การเขาบอกใช่ไหมฮะ
ครับอย่าอย่าเพิ่งไประบุเอาเป็นว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่นะครับซึ่งซึ่ง
ผู้ใหญ่ในกรมสรรพสามิต
ครับ
ผู้ใหญ่ในกรม
ในกรม อืม โทรมาจริง
ครับ
อ่ะ
โอเค
แต่ทางผู้การไม่โอเค
ระดับผู้ใหญ่ในกรมโทรมาจริงขอจริง
อืม
ตำรวจทางหลวงก็รีบรายงานผู้การผู้การก็เซโนผู้การก็ให้ลุย
ค่ะ อืม
โอเคเข้าใจละ
ใช่ไหมคะไม่
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
ปฏิเสธไปเลย
ครับมานั้นครับ
อืม
ประมาณนี้นะ ขณะขณะนี้ทำเป็นคดีไปถึงไหนขนาดไหนอะไรอย่างไรครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยสรรพสามิตมาเนี่ยนะครับมันก็ขั้นตอนแรกเบื้องต้นเนี่ยมันก็น่าจะจบไปในเรื่องของการคำรับสภาพว่ามันเป็นน้ำมันอะไรก็ปรับไปตามสารพันสรรพสามิต
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับแต่เมื่อเมื่อเมื่อมีการโทรคุยเจรจากันไม่สำเร็จเนี่ย
อืม อืม
ผู้ต้องหาก็ ผู้ที่เราตรวจยึดน้ำมันเนี่ยนะครับก็ กลับคำให้การเป็นปฏิเสธเลย
อ๋อคนขับ
อ้าว
กลับคำให้การคนขับปฏิเสธ ถูกไหมฮะ
ปฏิเสธ
ตอนแรกบอกเป็นน้ำมันเถื่อน ตอนหลังปฏิเสธแล้วเหรอคะ
ปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับเขาจะปฏิเสธขั้นตอนต่อไปที่เราจะดำเนินการก็คือให้สรรพสามิตเนี่ย
อืม
เปิดซีลตรวจยึดน้ำมันเพื่อเป็นตัวอย่างเอา เอาไปตรวจสอบครับงานหนึ่ง
เอาไปทดสอบอืม
ครับ
ลิตรนะครับก็
อืม
ที่เราส่งที่เราจะต้องไปตรวจสอบก็คือเราต้องส่งการตรวจสอบไปที่ พนักงานสอบสวนแล้วก็ให้ให้ตรวจสอบไปที่ กรมสรรพสามิตหรือกระทรวงพลังงานนะครับเพื่อยืนยันว่า
ครับ
น้ำมันตัวเนี้ยมันมันมันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถ้ามันมีสารเขาเรียกว่าถ้าตรวจเจอสาร marker นะครับ marker เนี่ยมันก็จะเป็นสารที่มันจะระบุได้ว่าน้ำมันตัวเนี้ยมันเป็นน้ำมันที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะครับ
อ๋อ ครับ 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 อ่าน้ำมันแต่ละล็อตนั้นมันจะมีลายเซ็นของตัวมันอยู่ เช็คลายเซ็นรู้เลย มันเป็นน้ำมันมาเลน้ำมันสิงคโปร์
ดู ดูสีใช่ไหมคะดูจากสีป่ะคะ
หรือเป็นน้ำมันไทยถูกไหมฮะ
ครับครับต้นทางปลายทางระบุชัดเจน
รู้เลย
ใช่ มันจะมีความแตกต่างอืม
ไปตรวจสอบสเปคของเนื้อน้ำมันเดี๋ยวก็รู้มันมาจากไหนถูกไหมฮะ
อืม
อืม
ครับ
ททีนี้ทีนี้ส่งไปตรวจส่งไปตรวจที่ไหนฮะ ที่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 แลบของใครฮะ
ต้อง ต้องแลบของสรรพสามิตหรือแลบของกระทรวงพลังงานนะครับ
คราวนี้คราว
สองที่
ถ้าไปแลบสรรพสามิตอ่ะ
นี้คราวนี้ตำรวจทางหลวง จะส่งไปที่แลบของสรรพสามิตหรือแลบของพลังงานครับ
เออ
ส่งทั้งสองที่ครับ
ส่งทั้งสองที่จะได้ recheck ใช่ไหม
ชักตัวอย่างพร้อมกันแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งส่งไปที่สรรพสามิตส่วนหนึ่งส่งไปที่กระทรวงพลังงาน
พลังงาน แล้วก็ recheck กัน
แล้วดูซิแล้วดูซิ
ผลเป็นไง
ว่าจะกล้าด้านเมฆกันหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ก็ต้องเอาความจริงให้ปรากฏนะครับ
อืม
อืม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 
ค่ะ กรณีนี้ต้องดำเนินการกับคนที่โทรมาขอด้วยไหมคะ
คือจริงๆเราเราเราตามอยู่นะเพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีมีมีโทรศัพท์เนี่ยมามาคุยกับเจ้าที่สรรพสามิตซึ่งตอนหลังผมก็ดูว่าเจ้าที่สรรพสามิตก็
ตามอยู่
ทำตัว คือคือเขาเขาค่อนข้างที่จะอึดอัด
อึดอัด
ในการ
อืม ทำตัวไม่ถูกแล้วล่ะอืม
อึดอัด
อึดอัด
โดนกดดัน
เราเราสันนิษฐานได้ว่าอ่าเราสันนิษฐานต้องเป็นผู้ใหญ่นะครับต้องเป็นผู้ใหญ่
นายสั่งอึดอัดอืม อืม แสดงว่าต้องเป็นผู้ใหญ่มากๆเจ้าหน้าที่สรรพ
อ๋อ
แล้วการพูดคุยเจรจาเนี่ยการพูดคุยเจรจาเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าว่าใครแต่เราพูดกันไม่ได้ว่าใคร
สามิตจึงอึดอัด อ๋อ ตำรวจทางหลวงซึ่งอยู่ตรงนั้นก็ได้ยินคุยกับอีกฝั่งหนึ่งคุยกับคนที่โทรมาอย่างไรถ้อยคำที่ใช้มันบ่งบอกสถานะของคนที่โทรมาถูกไหมฮะ
โดยโดยพฤติการทั่วไปเนี่ยคนอยู่หน้างานเนี่ยมันก็จะรู้อะไรทุกอย่าง
มันก็รู้กันหมดแล้วโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันเห็นมันรู้แหละระดับไหนใหญ่แค่ไหนโทรมาความนอบน้อมของการคุยอืม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว สุดท้ายเลยผู้การสุดท้ายเลยถามกันแบบ
ฟันธง
ฟันธงเลยนะ จะ
ครับ
จะเปิดหน้ากากคนที่โทรมาได้สักเมื่อไหร่ขอเวลาอีกสักสามวันหรือเจ็ดวัน
หรือพรุ่งนี้เลย
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือพรุ่งนี้เลย
ต้องขอคุยกับตำรวจหน้างานนะว่าพฤติกรรมต่างๆที่มันโทรโทรมาวันนั้นน่ะ
ค่ะ อืมอืม
ฮะ
แล้ว
ค่ะ
ฮะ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 
แล้ว มีพยานหลักฐานเพียงไหนอะไรยังไง
อืมโอเค
มีกล้องมีกล้องจับหรือเปล่าเพราะพรบอุ้มหายเนี่ยมันก็ต้องมีนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาทำไปถึงไหนอะไร
อืม
โอ้ยไม่
ยังไง
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวจะได้โดนอีกอีกคดี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีโดนพ
โอ้
คือ
รบอุ้มหมายนะถ้าไม่มี
อ่า
คือคือ
การบันทึกข้อมูลเนี่ย อืม
คือถ้ามีเนี่ยถ้ามีเนี่ยใน
อืม
หลักฐานชัด
ในภาคของผมผมผมอ่าเป็นผู้การปปปด้วยเนี่ยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ผมว่า
อืม
อ่า ส่วยน้ำมันเนี่ยมันมันสร้างความเสียหายให้กับประเทศเยอะมาก
อืมอืม อืม โอ
ค่ะ
นะครับถ้าเราดำเนินคดีเป็นตัวอย่างเนี่ยว่าเวลา
เค อืม อืม
มาขออะไรหรือหรืออะไรหรือมีอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้หรือเปล่าเนี่ย
อืมอืม โอเค
เออ จะได้กำจัดไปด้วยเลยปัญหานี้
ว่าการ
โอเค
อืม
เป็นการปราบปรามพวกทุจริตนะครับ
ค่ะ
โอเค
ก็ก็ เห็นควรที่จะต้องทำต่อ
โอเค
ค่ะโอเคค่ะ แล้วไว้อัปเดตกันกราบขอบพระคุณนะคะอ่ะ
ผู้การ เจ็ดวันผมจะทวงการบ้าน
ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวคุยหน้างานกันครับ
ได้ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผู้การโอเคครับ
ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ขอบพระคุณค่ะ
ขบวนการนี้ใหญ่มากนะ
อืม